สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะ จากช่อง Bua Patiwarat ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับบัวในช่วงสาระน่ารู้ของนักยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ก็บัวนะคะในฐานะนักยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ตรงของบัวค่ะ คลิปนี้นะคะ บัวก็ได้มีเวลาที่จะไปดูหลังบ้านนะคะ บัวอยากไปทบทวนคอมเมนต์นะคะของเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนว่าส่วนใหญ่แล้วสนใจอะไรในคลิปวิดีโอของบัวกันบ้างนะ ซึ่งบัวก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอมเมนต์น่ารักน่ารักนั้นเลยนะคะ และก็มีบางคอมเมนต์นะคะ ที่บัวอ่านแล้วบัวรู้สึกเสียใจมากค่ะทุกคนนะคะ และบัวต้องขอโทษนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของบัวด้วยนะคะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ตัวอย่างนะคะ จาก เอฟ ซี ที่น่ารักของบัวนะคะ บอกว่าอะไรก็ดีนะคะ แค่ขอติเรื่องเสียงนะคะ มันไม่ balance มากๆค่ะ เพลงประกอบดังมาก เสียงพูดเบาๆ ต้องลดลดเพิ่มเพิ่มกดไม่ทันหูแทบแตกค่ะ คลิปน่าสนุกดีค่ะ และตัวอย่างอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ก็บอกว่า สวัสดีครับ ทำไมปากกับเสียงไม่ตรงกันครับ ว้าวว้าวว้าวขอบคุณมากครับ และก็คอมเมนต์นี้นะพิเศษมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคอมเมนต์จาก เอฟ ซี นะคะ ที่มีความพิการทางสายตานะคะ คือมองไม่เห็นนั่นเองค่ะ แต่พี่เขาอาศัยว่าฟังเอานะคะ พี่เขาก็บอกว่า มาดูนิยามแห่งความรักด้วยคนนะครับ หากเสียงชัดและดังกว่านี้จะดีมากเลยครับ จากตัวอย่างคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ที่น่ารักทั้งสามท่านนะคะ บัวก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอมเมนต์แนะนำบัวเข้ามานะคะ มันทำให้บัวมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาและปรับปรุงมากยิ่งขึ้นค่ะ และบัวเชื่อมั่นว่านอกจากบัวและเพื่อนๆทุกคนก็ประสบปัญหาเหมือนบัวเช่นกัน ในการถ่ายทำวิดีโอนะคะ เนื้อหาคอนเทนต์ดีมากน่าสนใจ แต่ว่ามีปัญหาว่าเสียงเบา หรือว่ามีเสียงแทรกนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่บัวเจอบ่อย โดยเฉพาะนะคะ คลิปวิดีโอที่ไปทำกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ต้องเกรงใจเพื่อนๆนะคะ บัวไม่สามารถที่จะพูดเสียงดังไปได้นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าบัวทำยังไงนะคะ บัวได้แต่ขยับปากนะคะ พูดพูดพูดแต่ไม่มีเสียง แล้วบัวก็มาใส่เสียงทีหลังในการ record เสียงทีหลังนะคะ ก็วันนี้นะคะ บัวไปหาข้อมูลมาค่ะ มีเคล็ดลับนะคะ ว่าทำยังไงให้เสียงของเราขาดการรบกวนชัดเจนมากขึ้นค่ะ ซึ่งบัวก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็บัวจะทดลองใช้นะ แล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะคะ เอาเป็นว่าเราไปทดลองใช้พร้อมกับบัวกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอของบัวนะคะ ที่บัวได้โพสต์ใน YouTube ไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับคอมเมนต์ว่าเสียงเบานะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ บัวก็ได้อัดคลิปไว้นะคะ ตอนที่บัวนึกคอนเทนต์ได้ขณะที่บัวอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ตอนเบรกนะคะ บัวก็เกรงใจเพื่อนๆนะคะ บัวก็เลยอัดเสียงเบาๆนะคะ นี่ขนาดมีไมค์นะคะ อยู่ที่อกนะคะ ก็เสียงยังเบาอยู่นะคะ บัวก็นำคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาลองแก้ปัญหาดูในแอป KineMaster นะคะ โดยการเพิ่มจากเสียงปกตินะคะ ที่เป็นระดับ หนึ่งร้อย นะคะ ปรับจาก หนึ่งร้อย นะคะ ขึ้นไปเป็น สองร้อย นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเสียงคลิปเดิมนะคะ ที่มีระดับความเสียงที่ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับเสียงคลิปวิดีโอที่บัวเพิ่มระดับเสียงขึ้นเป็น สองร้อย จะแตกต่างกันไหมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบัวก็ตั้งใจที่จะมาอัดวิดีโอเกี่ยวกับเราได้อะไรจากการเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบัวก็ตั้งใจที่จะมาอัดวิดีโอเกี่ยวกับเราได้อะไรจากการเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะ
จากวิดีโอทั้งสองเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีข้อแตกต่างกันนะคะ ระดับเสียงที่ หนึ่งร้อย ก็จะเสียงเบานะคะ พอเราปรับเสียงเป็น สองร้อย นะคะ เสียงก็จะดังขึ้นค่ะทุกคน ก็ถือว่าวิธีแก้ปัญหานี้ใช้ได้ผลนะคะสำหรับแก้ปัญหาให้กับนักยูทูบเบอร์มือใหม่ที่มีปัญหาในการอัดวิดีโอแล้วเสียงเบาค่ะ หลังจากที่เรารู้นะคะ วิธีแก้ปัญหาวิดีโอที่มีเสียงเบาแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีแก้ปัญหากรณีที่วิดีโอมีเสียงแทรกค่ะทุกคน แทรกยังไงนะคะ ก็แทรกแบบมีเสียงลม เสียงพัดลม เสียงพูดจากคนอื่นนะ ที่เราไม่ต้องการให้เข้ามาในวิดีโอของเรานั่นเองค่ะ โดยเราจะแก้ปัญหาวิดีโอที่มีเสียงแทรกโดยการใช้แอปนะคะ ที่ชื่อว่า Audio Noise Reducer and Recorder นะคะ ซึ่งเป็นแอปที่ใช้ฟรีนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยมือถือนะคะ ที่เป็น iOS หรือว่า Android ได้หมดเลยนะคะ พอเราดาวน์โหลดนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรากดขวามือเป็นการยอมรับนะคะ และสักพักหนึ่งเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเป็นแบบสมัครสมาชิกหรือว่าใช้ฟรีนะคะ ถ้าเราจะใช้ฟรีก็กดถัดไปได้เลยค่ะ พอมาถึงหน้าตานี้นะคะ ให้เรากดที่ขวามือด้านล่างนะคะ ที่ Import นะคะ กดที่เครื่องหมายบวกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดที่คำว่าวิดีโอนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะ กดที่คลังรูปภาพนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพทั้งหมด เลือกวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตานะคะ วิดีโอของเราที่มาอยู่ในแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาลองเปรียบเทียบเสียงนะคะ ว่ามีการตัดเสียงแทรกออกไปแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ โดยที่เรากดขวามือด้านนี้เป็นฟังเสียงปกติของเรานะคะ ถ้ากดด้านขวาก็เป็นการตัดเสียงแทรกออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
รู้เขารู้เรานะคะ รบร้อยครั้งชนะล้านครั้งค่ะ ปรับตัวให้เข้ากับประเทศที่เราไปอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ลืมความเป็นตัวตนของตัวเอง ไม่ลืมความเป็นไทยนะคะ ผสมผสานความเป็นไทยของเราให้เข้ากับประเทศที่เราไปอยู่นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนเราก็มีความสุขค่ะ รู้เขารู้เรานะคะ รบร้อยครั้งชนะล้านครั้งค่ะ ปรับตัวให้เข้ากับประเทศที่เราไปอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ลืมความเป็นตัวตนของตัวเอง ไม่ลืมความเป็นไทยนะคะ ผสมผสานความเป็นไทยของเราให้เข้ากับประเทศที่เราไปอยู่นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนเราก็มีความสุขค่ะ
และขั้นตอนต่อไปคือนำไฟล์นี้นะคะ ออกไปใช้งานให้เรากดที่ซ้ายมือนะคะ Save As นะคะ แล้วก็กดที่คำว่า เอ็ม พี สี่ นะคะ แล้วก็มีโฆษณานิดหน่อยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเราใช้แอป Coffee ก็ชมโฆษณาให้เขาหน่อยก็ได้ค่ะ ต่อมาก็กดที่คำว่าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลังวิดีโอว่าจะเหมือนกับที่ในแอปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันค่ะ รู้เขารู้เรานะคะ รบร้อยครั้งชนะล้านครั้งค่ะ ปรับตัวให้เข้ากับประเทศที่เราไปอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ลืมความเป็นตัวตนของตัวเอง ไม่ลืมความเป็นไทยนะคะ ผสมผสานความเป็นไทยของเราให้เข้ากับประเทศที่เราไปอยู่นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนเราก็มีความสุขค่ะ รู้ รู้เขารู้เรานะคะ รบร้อยครั้งชนะล้านครั้งค่ะ ปรับตัวให้เข้ากับประเทศที่เราไปอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ลืมความเป็นตัวตนของตัวเอง ไม่ลืมความเป็นไทยนะคะ ผสมผสานความเป็นไทยของเราให้เข้ากับประเทศที่เราไปอยู่นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนเราก็มีความสุขค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าแอป Audio Recorder นี่นะคะ ก็มีประสิทธิภาพอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่ายังมีเสียงรถวิ่งอยู่ใช่ไหมคะทุกคนนะคะ ซึ่งตรงจังหวะที่รถวิ่งนะคะ ตอนช่วงท้ายๆนะคะ ก็จะมีตัดคำพูดของบัวออกไปเป็นคำๆไปนะคะ ซึ่งบัวก็เห็นว่าแอปนี้นะคะ เหมาะสำหรับนะคะ ใครที่จะแก้ปัญหาคลิปวิดีโอที่มีเสียงแทรกนะคะ ที่ไม่ใช่เสียงดังมากๆนะคะ อย่างเช่นพายุลมพัดเครื่องบินรถวิ่งเร็วๆแบบนี้นะคะ และตอนนี้เพื่อนๆก็รู้วิธีแก้ไขปัญหานะคะ วิดีโอที่มีเสียงเบา แล้วก็วิดีโอที่มีเสียงแทรกแล้วนะคะ ก็ลองเลือกใช้นะคะ เผื่อที่จะได้แก้ปัญหาในเบื้องต้นได้บ้างนะคะสำหรับนักยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ
บัวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้ของบัวนะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ หากชอบไม่ชอบหรือว่าถูกใจไม่ถูกใจหรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกบัวได้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ บัวก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขในการตัดต่อวิดีโอ มีความสุขในการทำช่อง YouTube ของตนเองนะคะ แล้วก็มาเจอกับบัวใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
You are the hunter tonight. I'm right here dodging the light. But nobody knows who is the cat, who's the mouse. And I'm not gonna stay here to figure it out. I'll be on my way. I'll be on my way. It's just my lion heart, the one you try to tame. I'll be on my way, and I won't try to stay.